ยินไหม
ค่ะพี่
เออเอาตัวที่เออเอาตัวที่พี่เน้นนะวันนั้นที่เราให้ไปน่ะนะจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออตัวที่พี่เน้นก็คือเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
แล้วก็เลขฝันนั่นน่ะสามเจ็ดสองนั่นน่ะเลขฝันนั่นน่ะ
สามเจ็ดสองเป็นเลขฝันค่ะ
นั่นแหละ ใช่ที่บอกกันนะเออนั่นแหละ
ค่ะ
เก้าศูนย์สองกับเก้าศูนย์สามนี่แหละที่พี่เน้นที่เน้นน่ะ
ค่ะ
แล้วสองตัวสองตัวก็มี
พี่เอสเอสาม
สองตัวนะ
สามตัว อีกอีกสี่ตัวที่ให้มาน่ะ เอาตัวรองลงให้ท่านผู้ชมด้วยไหมอ่ะ
ตัวรอง ลงสิลงไปเลยตัวรองเผื่อเขาซื้อสิบบาทยี่สิบบาท
พี่ พี่เอบอกแฟนคลับหน่อย
อันนี้คือตัวเน้นเผื่อเขาซื้อเยอะๆไง
บอกแฟนคลับหน่อยพี่เอเขาจะได้เอ่อว่าตัวเลขมาจากพี่ด้วย
อ่าอ่าอ่าโอเคงั้นก็โอเคเอาอีกอีกสี่ตัวพวกนั้นก็คือศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ ศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดค่ะ
เก้าศูนย์หกแค่นั้น
เก้าศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดมินขอทวนนิดนึงนะพี่นะ
แค่นั้นแหละที่
ค่ะ ก็จะเป็นสามตัวที่พี่เอรักที่สุดชอบที่สุดจะมีอยู่สามหางเนาะค่ะเนาะ เก้าศูนย์สอง
ใช่ใช่ใช่
เก้าศูนย์สาม แล้วก็เลขฝันนี่จะเป็นสามเจ็ดสองนะคะ
ใช่
แล้วก็เอ่อตัวรอง
ที่ที่พี่เน้นเยอะๆนะสามหางนี่นะ
ค่ะ
เออพวกนั้นก็คือสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่ใครชอบซื้อ
ค่ะพี่ ก็จะเป็นศูนย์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 เก้า
สองตัว
เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด และเก้าศูนย์หก อันนี้เป็นตัวรองเนาะพี่เนาะ ตัวกันเนาะ
จ้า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 ใช่
สองตัวค่ะพี่เอ
อ้าว สองตัวสองตัวก็ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
แล้วก็ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะพี่
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
แล้วก็เก้าหกแค่นั้น
เก้าหกค่ะ อื
เออ
ม ศูนย์
จิตตัวครบหรือยัง
ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์หก และเก้าหกเนาะค่ะเนาะ
เออเก้าหก
สองตัวนี่เน้นไหนอะพี่
พี่เน้นศูนย์สองศูนย์สามกับศูนย์เก้า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ซื้อล่างบนเด้อซื้อกลับเด้อ เอฟ ซี เลย
ไปกลับเด้อพี่น้อง
ซื้อประกับประกับแต่เด้อ
อย่าลืมไปกลับแม่นบ่ค่ะ
แมน แมนแล้วจ้าแมนแล้ว
ผู้ใดไปกลับสิมีโชคลาภหลายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถือสิได้เฮ็ดบุญร่วมพี่เอมื้อนี้เดี๋ยวสิขอเลขที่บัญชีพี่เอไว้เพราะว่า สองสามมื้อที่ผ่านมามีคนถือน้อยหลายนะคะท่านผู้ชมผู้ใดถือเอ่ออยากเฮ็ดบุญก็คือถือละอยากเฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ดน้ำเพิ่นโลดนะคะ เพราะว่ากะเพิ่นก็จะได้เป็นสะพานบุญเนาะแอดเจ๊ตังก็ขอเป็นสะพานบุญนะคะส่วนเลขที่บัญชีแอดสิขออนุญาตเอาลงในคลิปนี้แหละพี่น้อง กันคันผู้ใดเห็นกะ ทำบุญตามเขาตามบัญชีของพี่เอเลยนะคะท่านผู้ชมพี่เอบ่ได้ขอให้อันนั้นให้เอาลงดอกแต่ว่าแอดเจ๊ตังอยากเอาลงนะคะเห็นแฟนคลับเขาเจ้าอยากทำบุญมาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเอาเลขที่ลงเลยนะนะคะเดี๋ยวมื้อนี้จังไดหลังจากที่คุยกับพี่เอแล้วจะขออนุญาตเอาเลขที่บัญชีลงเนาะพี่เอเนาะ
ได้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  แต่ว่าที่ที่ในเฟซพี่เขาก็ถูกกันเยอะนะ ในเฟซแล้วก็ในไลน์ในไลน์ส่วนตัว
ค่ะ
ก็ทำบุญกันหลายคนอยู่
ค่ะสาธุนำเด้อพี่น้องนะคะพี่วันนี้เรามีฮานอยให้แฟนคลับไหมพี่
เยอะอยู่ มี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 ฮานอยมี
เมื่อวานนี้เลขก็เข้านะ
ฮานอยเอาเอาฮานอยรวมนะ
เมื่อวานนี้เลขก็เข้านะคะ
เมื่อวานได้กันเยอะไหม
ก็ไม่รู้เห็นแต่คนคอมเมนต์นะพี่ก็คงมีคนถูกนะหนูว่า ยังไม่ได้เข้าไปดูอีกเลย
โอ้ยถ้าไม่ซื้อก็ถ้า อ่า เอฟ ซี เจ๊ตังไม่ซื้อก็ไม่รู้จะยังไงแล้วซื้อให้ถูกถูกถูกมานะ
ค่ะ
เพราะว่าในเฟซบุ๊ก
หลายงวดเลยเนาะ
ก็ถูกกันเยอะมากในไลน์ก็ถูกกันเยอะมากถ้าให้ไปแล้วไม่ซื้อก็อย่าเอาเลยพี่ว่า
ค่ะ ต้องซื้อสักติดไว้สักหน่อยก็ยังดีเนาะพี่เนาะ
เนาะ ว่าไหมเอาว่าไหมน้องน้องตังน้องตังคิดแบบพี่ไหมถ้าเราให้ไปแล้วเขาไม่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าให้ไปเลยดีกว่าใช่ไหมเอาให้คนที่ซื้อดีกว่าไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เอาให้คนที่ซื้อดีกว่าไหมเพราะว่าในกลุ่มของพี่ในเฟซของพี่น่ะกลุ่มไลน์ของพี่กลุ่มเฟซของพี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ซื้อกันทุกคนก็ถูกกันตูมตูมตูม
ค่ะ อืม ก็
ถ้าชอบเจ๊ตังเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ไอ
ค่ะ
ฮานอยลาวอะไรพวกเนี้ย
ก็ไม่นะหนูว่าคนก็ติดตามเยอะอยู่นะ
เขาอาจจะชอบแต่หวย ใหญ่อะไรเงี้ยเนาะเขาชอบอาจจะชอบแต่หวยรัฐบาลอะไรหรือเปล่าอย่างนี้
ไม่ไม่หนูว่าเขาชอบอยู่หนูเท่าที่หนูสังเกตดูนะมีคนติดตามพี่เยอะอยู่นะแต่ว่าบางทีบางคนนะอาจจะเข้ามาส่องดูก่อนบางคนก็ยังยังไม่ไม่ได้เล่นนะเพราะว่ายังไม่รู้ที่ไปที่มาแต่พอเขารู้ก็อาจจะมาแบบ เน้นหนักงวดนี้ก็ได้นะบางคนเขาก็บอกว่าโอ้เสียดายเสียดายนะพี่ บางคนก็ว่าเสียดายเสียดาย
พอหวยมันก็ แต่มาดูมาดูลักษณะแล้วไง
ค่ะ
ที่ถ้าที่พี่ดูดูเฉยๆนะถ้าพี่ดูเฉยๆนะ
ค่ะ
ว่าสังเกตอะสังเกตว่าเขาอาจจะชอบหวยรัฐบาลอย่างเดียวก็ได้ว่าบางคนยังถามเลยบอกว่าซื้อนอยอะไรไม่ระบุไม่นั่นไม่นี่เอาก็บอกว่านอยรวม
อืม อ๋อ
มันก็อะไรอย่างนี้ไงก็บอกว่าเขาอาจจะเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยที่พี่เข้าใจน่ะนะ
อันอัน ค่ะ คืออย่างว่าแหละเนาะถ้าคำว่านอยก็ต้องนอยรวมก็คือทั้งสามนอยนะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะ
อาจจะเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย
ทุกวันพี่เอที่ให้มานี่จะให้นอยรวมสำหรับคนที่เขาเสี่ยงโชคลาภเป็นน่ะเขาถึงจะเข้าใจ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็เข้ามา
เขาเล่น
มาดูมาฟังก่อน แต่ถ้าเข้าใจเราค่อยเสี่ยงโชคก็ได้ หนูว่านะ
เออพี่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 มาเออนั่นแหละพี่มาดูลักษณะว่าอาจจะชอบแต่หวยไทยอะไรอย่างนี้ไง
อืมเขาอาจจะไม่เคยเล่นก็มีนะพี่
แต่ว่าถ้าชอบแต่หวยไทยพี่ก็ เออแต่ว่าถ้าชอบหวยไทยอ่ะพี่ก็จะลงให้แต่หวยไทยแล้วก็หวยฮานอยหวยลาวพี่ก็จะมาลงเฟซบุ๊กของพี่ทางนี้เองอะไรอย่างนี้ไง
ไม่หรอกฮานอยด้วย
พี่เลยถามน้องตังก่อน
โอ้ยพี่เอเสีย หนูเสียดายนะถ้าพี่ไม่ลงฮานอยนะมีแฟนคลับพี่ตามเยอะอยู่
เลยถามน้องตังก่อน
แต่บางคนเขาก็ยังเล่นไม่เป็นเขาอาจจะศึกษาอยู่ก็ได้ได้เนาะแต่ถ้าใครได้เข้ามาดูแล้วก็อยากให้ลองเสี่ยงโชคดูเนาะพี่น้องเนาะ
เออใช่ เออ
มันเข้าทุกวันเนาะเนาะ
เพราะพี่ให้ไปอ่ะพี่อยากให้ให้ค่ากับข้าวรายวันพี่ให้ไปอ่ะให้พอให้อยู่ให้กินกันได้เยอะได้น้อยก็ทำบุญกันบ้างจะได้ต่อยอดบุญบุญนั้นก็จะได้เสริมบารมีตัวคนให้ด้วย
ค่ะ พี่เอก็ตั้งใจให้เนาะก็อยากให้
มันจะได้มีพลังทำบุญกัน
อยากให้มีรายได้ อยากให้มีค่ากับข้าวเนาะพี่เนาะซื้อน้อยซื้อมากก็ตามกำลังเนาะ
เออในใน ในเฟซพี่อ่ะเขาได้กับข้าวกับข้าวกันทุกวันบางคนมีเงินเก็บมีเงินกินข้าวดูในเฟซพี่อ่ะ
ค่ะ
เต็มไปหมดในไลน์ส่วนตัวในไลน์ของพี่น่ะ
เชื่อเชื่อพี่เชื่ออยู่ค่ะ อ่ะพี่
เต็มไปหมดเลยแต่มาดูช่องน้องตังแล้วมันเหมือนกับคนมันเล่นไม่เป็นอยู่อ่ะเหมือนกับคนเล่นไม่เป็นหรือว่า
<laughs> เราเราเพิ่ง
ไม่ซื้ออะไรกันอย่างนี้ไง
ค่ะเราเราเราเพิ่งจะเอาฮานอยมาลงเขาก็ยังไม่รู้เนาะส่วนมากเขาตามรัฐบาลน่ะนะ
เออ ก็เลยบอกว่า ก็เลย เออถ้าตามรัฐบาลพี่ก็จะให้แต่รัฐบาลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลาหวยลาวกับหวยฮานอยพี่ก็จะเอามาลงของพี่ทางนี้ ทางเฟซของพี่ทางนี้
เอาเอาเอาอย่างนี้เด้อท่านผู้ชม
อะไรประมาณเนี้ยวันนี้พี่ก็ลงแล้วแหละในเฟซของพี่น่ะ
เดี๋ยวถามท่าน
ในเฟซของพี่หวยเด็ด
พี่เอเดี๋ยวถามท่านผู้ชมก่อนเนาะสำหรับใครเข้ามาดูเอ่อคลิปนี้ก็คอมเมนต์หน่อยถูกไม่ถูกยังไงก็อยากให้คอมเมนต์เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าเออท่านผู้ชมอยากจะให้เราลงฮานอยด้วยไหม
ว่าเขาชอบไหมถามเขาว่าเขาชอบไหมชอบฮานอยชอบลาวอะไรไหมหรือว่าจะเอาแต่รัฐบาล
ใช่ ท่านผู้ชมชอบฮานอยไหม ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอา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 ฮานอยเอาเอาฮานอยฮานอยวันนี้
แต่ยังไงแอดก็ขอทุกวันดีกว่า เอาสามนอยค่ะพี่ ค่ะพี่
<laughs> รูดศูนย์กับหนึ่งดีกว่าวันนี้เอาศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
รูดศูนย์กับหนึ่งนะพี่
เออศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สาม
ค่ะ
อ้าวก็ละก็หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ค่ะ
เออเน้นก็หกศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์เน้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
จ้าแล้วก็หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดค่ะ
โอเคแค่นั้นน่ะ
โอเค แค่นี้
หวยรัฐบาลก็ให้ไปแล้วหวยฮานอยก็ให้ไปแล้วหวยลาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา
โอเคค่ะ พรุ่งนี้ค่อยเอานะพี่เนาะ
หวยลาวทำไว้แล้ว
จะได้จะได้ไม่หลายอย่างแฟนคลับจะได้ไม่สับสน เดี๋ยวก็เราไปทำอีกคลิปหนึ่งดีกว่า
ใช่มันจะได้ไม่สับสนพรุ่งนี้ก็ให้แต่ลาวกับอาฮานอยอย่างนี้พอ
ค่ะ ค่ะ พี่เอขอบคุณมากนะคะ
เออ
แอดเจตังเข้าใจว่าเออแฟนคลับอ่ะชอบชอบตัวเลขพี่เอนะ แต่ว่าบางทีบางคนเขาอาจจะเล่นไม่เป็นเขากำลังศึกษาอยู่ <laughs> ยังไงแอดเจตังจะขอพี่ทุกวันดีกว่า
พี่ก็ดูอยู่นะ
ค่ะ
เออพี่ก็ดูอยู่ไงว่าเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรอย่างนี้ไงแต่ว่าในกลุ่มของพี่นี้แตกกันเศร้าๆได้เงินกันทุกวัน
อืม
ไม่มีวันไหนว่าไม่ได้เงิน
ค่ะ
เต็มหมดเออแต่พี่ก็อยากให้ได้นั่นแหละอยากให้ได้มีอยู่มีกินนั่นแหละ
พี่
สิบบาทยี่สิบบาทฉันซื้อไปเถอะค่ากับข้าวสี่ร้อยห้าร้อยกำไรก็
ค่ะ
อืม ก็ตามกำลังคนอะไรนะใครมีกำลังซื้อก็ซื้อเยอะก็ได้เยอะใครมีทุนน้อยก็ซื้อตามน้อยๆแต่พี่เห็นในคอมเมนต์ของน้องตังก็บางคนถูกสามหมื่นสองหมื่นอยู่นะแต่ละวันนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แมน หนูก็อ่านดูอยู่ว่าเขาก็ถูกเยอะอยู่
ก็ได้อยู่นะพี่ก็ดีใจกับเขาไงเพราะว่าเขามีเงินซื้อข้าวสารแล้วมีเงินซื้อข้าวกินแล้วมีเงินจ่ายค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่เห็นแล้วก็พี่ดีใจพี่ภูมิใจพี่ไม่ใช่อยากจะได้อะไรของเขานะไม่ใช่อยากจะได้อะไรนะ
ค่ะ หนู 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 หนูก็ดีใจพี่
แค่อยากว่าเออพอมีกินมีใช้ก็อยากแบ่งให้ทำบุญได้มีอานิสงส์บุญ
หนู หนูก็ดีใจพี่เอ
เพราะว่าคือความตั้งใจของเออเพราะมีความตั้งใจของพี่คือตั้งใจสร้างโบสถ์ไงจะได้มีบุญมีวาสนากัน
พี่เอเลขที่บัญชีนะคะเนาะ แต่ว่าพี่เอาให้เจ๊ตังเลยเดี๋ยวเจ๊ตัง ตอนนี้
อ้าวที่ให้ไปแล้วน้องก็เอาลงกันแล้วกัน
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาเลขที่บัญชีลงให้แฟนคลับก็แล้วกันเนาะพี่เนาะ ค่ะ
เออไม่มีการกะเกณฑ์นะน้องตังบอกเขาอย่ากะเกณฑ์นะอยากทำเท่าไหร่ก็ทำ
ค่ะ
บาทสองบาทก็ไม่ได้ว่ากันนะ
ค่ะ
อย่า กะเกณฑ์เขานะการทำบุญนะเอาที่คนสะดวกเดี๋ยวจะเป็นบาป
เอาที่สะดวกของแต่ละคนค่ะ ใคร
อืมใช่บางคนสะดวกห้าบาทก็ห้าบาทไปก็ไม่ได้ว่าสะดวกบาทก็บาทไปเพราะเงินนี้เราก็ไปเงินกองทุนวัดเราไปสร้างโบสถ์นะ
ใครได้ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจัดพุ่มเดี๋ยวพี่จะจัดพุ่มไปไงถ้ารวบรวมแล้วได้ได้หลายๆเดือนแล้วหลายๆเดือนแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะจัดพุ่มเอาไปถวายวัดเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะพี่
รอบที่แล้วก็ได้ล้านกว่าน่ะรอบที่แล้วก็ได้ล้านกว่าพี่ก็ตอนนี้มุงหลังคาโบสถ์แล้ว
อื ม ค่ะ อันนี้อันนี้ถ้าได้มานี่เรา
เออ พี่อยากให้เอฟซีมาร่วมบุญกัน
อันนี้ถ้าได้มานี่เราจะไปสร้างที่ไหนนะพี่ บอกแฟนคลับหน่อย
ที่บ้านพี่เลยที่บ้านพี่เลย
ค่ะ
เออที่บ้านพี่เลยเดี๋ยวพี่จะไลฟ์สดให้ดูแล้วก็คนก็จะได้รู้ว่าเฟซพี่อันไหน
ค่ะ เฟซเฟซพี่
เอาพี่จะไลฟ์พี่จะถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่าพี่ทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วลงช่องน้องตังดีกว่า
ได้ ได้ ได้ได้ค่ะพี่ได้ เดี๋ยวพี่ทำแล้วก็ส่งให้หนูหนูก็ลงเอาในช่องก็ได้
เออจะได้เห็นกัน
เดี๋ยวหนู
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ทำส่งไปให้น้อง
เออ ค่ะ พี่เอขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูขออนุญาตก่อนวันนี้สายเข้าเยอะอยู่
จ้าจ้าน้องเอารีบลงให้เขาก่อนนะเดี๋ยวเขาจะได้ซื้อก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงของพี่เลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะพี่
โอเคจ้าจ้าจ้าน้องจ้าจ้าโชคดีกันทุกคนนะเอฟ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซีนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอบคุณพี่เอหลายๆเด้อพี่น้องนะคะ ที่เพิ่นมีน้ำใจแบ่งปัน แนวทางโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะก็สำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็อยากให้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงขอให้ทุกท่านที่เขามานะคะโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กะฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะกะ แบบว่าขันผู้ใดชอบเป็นแจ๊บคัดกับพานนะคะขันผู้ใดบ่ชอบกะ บ่ว่ากันนะคะ พี่น้องขันผู้ใดโชคดีกะกะส่วนทำบุญแค่นั้นนะคะ ทำหน่อยทำหลายก็แล้วแต่ท่านนะคะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้สุขสุขคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ